ด้อมส้มไม่ว้าวครับผลงานลุงตู่สงสัยชอบไฮเปอร์ลูปฮะ อีกหนึ่งผลงานยุครัฐบาลบิ๊กตู่นะครับที่ได้เริ่มส่งผลให้เห็นกันแล้วในปัจจุบันอย่างดวงอาทิตย์ประดิษฐ์ครับความหวังพลังงานสะอาดตอบโจทย์รักโลกเมื่อเพจดังบนโลกออนไลน์อย่าง Bangkok I Love You ได้มีการนำเสนอข้อมูลไว้นะครับว่าดวงอาทิตย์ประดิษฐ์อภิมหาโปรเจกต์พลังงานสะอาดไทยหนึ่งเดียวในอาเซียนนะ จากคอมเมนต์นะครับที่มีตั้งแต่คอมเมนต์ดีและชื่นชมนะฮะแต่ก็ไม่วายนะคุณผู้ชมมีบุคคลคนหนึ่งเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นด้อมส้มนะครับมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าไม่เห็นมีอะไรว้าวเลยไม่ได้เกิดจากที่ไทยเนี่ยคิดค้นอะไรเลยแค่ใช้เงินภาษีประชาชนไปซื้อจีนเขามาในราคาแพงๆประเทศอื่นเนี่ยเขายังไม่ซื้อเพราะกลัวประชาชนด่ายกเว้นไทยเนี่ยเน้นซื้อของแพงไปแดกส่วนต่างแต่ก็โดนกลุ่มคนรักสถาบันนะครับตอกหน้าไปอย่างจังเลยฮะสงสัยชอบไฮเปอร์ลูป เรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะแม้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีไปแล้วนะครับแต่ก็ยังคงเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 ของไทยที่สร้างอะไรไว้ให้กับคนไทยอย่างมากมายเลยนะครับก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมฮะได้มีการพัฒนาติดตามความก้าวหน้าสถานีดาวเทียมและศูนย์กลางขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอวกาศสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือว่าจิสด้าครับโครงการอุทยานรังสรรค์นวัตกรรมอวกาศในพื้นที่เขตส่งเสริมอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัลเพื่อติดตามการวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงครับโดยลำดับนะฮะ1ครับคือความคืบหน้าโครงการ THEOS 2และการพัฒนาดาวเทียมระดับ Industry Grade ครับโดยวิศวกรไทยนะฮะณศูนย์ทดสอบประกอบดาวเทียมแห่งชาติครับข้อ2ครับการพัฒนาเศรษฐกิจอวกาศจากเครือข่ายดาวเทียมวงโคจรต่ำครับและข้อ3ครับการนำเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศไปใช้ประโยชน์ด้านการบริหารจัดการน้ำครับจนกระทั่งเมื่อวันที่ 9 ตุลาคมปีที่แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะดาวเทียม THEOS 2เนี่ยขึ้นสู่วงโคจรได้เป็นผลสำเร็จซึ่งก็นับได้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับคือนายกรัฐมนตรีแห่งการเปลี่ยนแปลงผลิดอกออกผลเบ่งบานอย่างสวยงามครับอีกหนึ่งผลงานยุครัฐบาลลุงตู่นะครับที่ได้เริ่มส่งผลให้เห็นกันแล้วในปัจจุบันเนี่ยอย่างดาวเทียมประดิษฐ์นะครับความหวังพลังงานสะอาดเมื่อเพจดังบนโลกออนไลน์อย่าง Bangkok I Love You นะฮะได้มีการนำเสนอข้อมูลไว้ว่าดวงอาทิตย์ประดิษฐ์อภิมหาโปรเจกต์พลังงานสะอาดไทยหนึ่งเดียวในอาเซียนการปฏิวัติพลังงานครั้งใหญ่แห่งศตวรรษที่ 21 ของประเทศไทยดวงอาทิตย์ประดิษฐ์อนาคตของพลังงานสะอาดเริ่มเดินเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเตาปฏิกรณ์แบบโทคาแมกหรือว่าดวงอาทิตย์ประดิษฐ์ขนาดยักษ์เพื่อนำมาผลิตพลังงานสะอาดครับโดยการสร้างปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันเหมือนดวงอาทิตย์จริง จากการใช้คิวเทเลียมที่มีอยู่มากมายในทะเลนะครับและได้เปลี่ยนชื่อเป็น Thailand Tokamak 1 หรือว่า TT1 ฮะซึ่งโครงการนี้นะคุณผู้ชมฮะเป็นการที่นักวิทยาศาสตร์มือหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับเข้ามาร่วมพัฒนาความมั่นคงทางด้านพลังงานของประเทศโดยคาดว่าภายใน 10 ปีนะครับประเทศไทยเนี่ยจะสามารถที่จะผลิตดวงอาทิตย์เทียมใช้ได้ด้วยตัวของเราเองครับและในอนาคตอันใกล้นี้นะครับประเทศไทยเนี่ยจะมีโรงไฟฟ้าพลังงานฟิวชั่นที่ผลิตพลังงานสะอาดจากดวงอาทิตย์ประดิษฐ์ออกมาให้คนไทยเนี่ยได้ใช้กันอย่างแน่นอนเลยครับซึ่งจากประเด็นนี้นะครับคุณผู้ชมฮะชาวเน็ตเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเลยนะครับอาทิครับคนไทยเนี่ยไม่น้อยหน้าฮะมีพลังงานสะอาดประดิษฐ์ไว้ใช้ในอนาคตขอบคุณท่านประยุทธ์ที่มองการไกลและขอบคุณจีนที่ให้ความร่วมมือส่งเสริมสิ่งมีค่านี้ครับประชาสัมพันธ์เยอะๆเลยค่ะกบหลายตัวเนี่ยยังคิดว่าจะสร้างพระอาทิตย์อีกดวงกลัวความร้อนจนสมองละลายไปหมดแล้วรัฐบาลยุคลุงตู่เนี่ยสร้างสิ่งดีๆไว้ให้กับประเทศไทยเนี่ยมากมายกว่าทุกรัฐบาลที่เคยมีมามัดรวมกันเสียอีกผลงานยุคลุงตู่เฉิดฉายทุกวันคิดถึงลุงตู่มากค่ะลุงตู่เนี่ยมีความคิดล้ำหน้ามากประเทศชาติเจริญแบบก้าวกระโดดผลงานของท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือว่าท่านองคมนตรีเนี่ยได้ทำเอาไว้ให้กับคนไทยทั้งประเทศครับรอลุงตู่กลับมาสร้างต่ออีกหลายๆโครงการเลยนะคะผลงานดีๆที่เกิดขึ้นในยุคของลุงตู่บ้านโครงการของลุงตู่เนี่ยของจริงเนี่ยร่มรื่นสะอาดน่าอยู่มากเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นชุมชนแออัดปัจจุบันที่เราไปมาเนี่ยสวยงามมีติดแม่น้ำติดวัดลาดพร้าวคนในชุมชนเนี่ยมีแต่คนชมลุงตู่ทั้งนั้นเลยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยลำบากกันมาก่อนปัจจุบันเนี่ยชีวิตดีขึ้นเพราะลุงตู่ช่วยเหลือช่วงโควิดครับจากคอมเมนต์ที่มีแต่แง่ดีและชื่นชมนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ก็ไม่วายครับมีบุคคลที่ขอไม่กล่าวแล้วกันครับว่ามาจากแฟนคลับพรรคสีไหนได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับว่าไม่มีอะไรว้าวเลยไม่ได้เกิดจากไทยคิดค้นอะไรแค่ใช้เงินภาษีประชาชนไปซื้อจีนมาในราคาแพงๆประเทศอื่นเนี่ยเขายังไม่ซื้อเลยเพราะเขากลัวประชาชนด่ายกเว้นไทยเนี่ยเน้นซื้อของแพงเพราะจะเอาไปแดกส่วนต่างครับแต่ก็ไม่วายฮะโดนกลุ่มคนรักสถาบันเนี่ยตอกหน้าไปอย่างจังเลยครับต้องไฮเปอร์ลูปสินะครับถึงจะว้าวงานนี้นะฮะชาวเน็ตครับต่างพากันถูกอกถูกใจครับเพราะในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ 24 มีนาคมปี 62 นะครับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ณขณะนั้นเนี่ยเคยหาเสียงไว้ทำนองว่าจะสร้างไฮเปอร์ลูปในประเทศไทยอ้างว่าไฮเปอร์ลูปเนี่ยคืออนาคตใหม่ของการเดินทางมันทั้งเร็วกว่าถูกกว่ารถไฟฟ้าความเร็วสูงโดยเปรียบเทียบกับโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่นะครับอ้างว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยใช้เวลาตั้ง 3 ชั่วโมงแต่ไฮเปอร์ลูปเนี่ยใช้เวลาแค่ 52 นาทีเท่านั้นเองฮะและสามารถแข่งขันกับเครื่องบินได้เลยเนื่องจากความถี่ในการให้บริการเนี่ยสูงกว่ามากหากได้เป็นรัฐบาลเนี่ยตนจะเสนอนโยบายตั้งคณะทำงานเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการลงทุน และวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับไฮเปอร์ลูปทั้งหมดเลยครับ แต่ผลสรุปสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชม อ้างอิงจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะฮะรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวเมื่อวันอังคารที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยบริษัทไฮเปอร์ลูปเนี่ยซึ่งมีสำนักงานในนครลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา เตรียมปิดกิจการครับ หลังจากล้มเหลวในการบรรลุข้อตกลงที่จะก่อสร้างระบบขนส่งไฮเปอร์ลูปที่จะสามารถใช้งานได้จริงครับ และทั้งหมดนี้นะคุณผู้ชมฮะเป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนจากชาวเน็ตเท่านั้นนะครับ ลูกเพจของเราล่ะครับ ชอบเรื่องราวแบบนี้ไหมฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ